มาครึ่งวันแล้วนะครับ51วัน
เฮ้ย
พี่ขอสร้างเอ้ยแบมขอสร้างแปลงผักก่อนได้ปะ
นี่ไงสร้างดิ
เพิ่มอีกสองอันแล้วกัน
จัดไป
เนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พี่ถือหนังหมีผ่านเครื่องบดแล้วมันบดไปแล้วอ่ะกองไฟอ่ะ
เอ้า
โอ้ย
เรียบ
ไอ้เหี้ยกว่าจะอู้หนังหมีของพี่เฮ้ยหนังหมีเผาไฟอ่ะ
โอ้ เรียบเลย
โอ้เกียมเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โห
กลายเป็นหนังหมีดำเลยล่ะ
โอ้โห
ได้กลิ่นไหม
ดำเลยอ่ะหนังหมีอ่ะ
โอ้
โอ้โห
จบแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกู
ไปช่วยเด็กอีกคนเลยป่ะ
เอ้ยโอ้เราต้องออกไปล่าหมีกันนะเว้ย
ใช่เราจะไปล่าหมีตอนเด็กอีกคนเลยไหมล่ะพี่ปะ
เดี๋ยวก่อนขอกินข้าวก่อน
ไป
หมีนั่นไง
เออ
ข้าวไปด้วย
วัว
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนแป๊บนึง
พกข้าวไปเลยไป
ลุยลุยลุย
ไปด้วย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 เฮ้ยกลับมาเรา
จัดการ
เก็บสอบ
ต้องทำไหนอะไปทางไหนอะอยู่ไหนกันอะ
ตรงมาครับตรงมาในกดแมปดูได้โอเคไป
โอเคไป เฮ้ย กลับมาเราต้องทำอาหารก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
SOS SOS หมาป่าสี่ตัวกำลังวิ่งตาม
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้าทำไมมันโดน
มันโดนกับดักมันโดนกับดักมันมีกับดักเอ้ยเฮ้ย
อยู่ข้างบนนั้นน่ะ เอ้ย
เฮ้ย
มันลงมาแล้ว
เอ้ยแบมบี้แบมบี้แบมบี้จะเดทจะเดท
โอ้โหฝูงหมาป่าใจเย็นใจเย็น
โอ้โหเหี้ย
พี่โทนี่วิ่งไป
โอเคได้ที่ปลอดภัยแล้วทุกคนวิ่งมานี่
เออ
แป๊บนึง
โอเคมันกำลังจะตายโอเคสวย
โหเกือบขิดหมดอ่ะ
ทำไมมันเสียงสั่นอ๋อ
เฮ้ยในห้องน้ำชายมีกล่องด้วย
เอ้าเฮ้ยโอ้โหคืนนี้ไม่ทันช่วยเด็กอีกแล้ว
สวยแล้วเรากลับก่อน
กลับก่อนกลับก่อนหนีหนีมาบุก
ไป ไปกินซุปกินซุป
เสียงสัญญาณอันตรายมาแล้ว
เฮ้ยระหว่างแท่นขุดน้ำมันกับ อันนี้กระสุนอะที่เกาะโต๊ะคราฟกล่องกระสุนเอาคราฟอะไรก่อนดีวะ
แปลว่าแท่นน้ำมันดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยเอากระสุนเพิ่มก็ได้
โอเค
ไหนอะมายัง
มาแล้วมาแล้วกินนะกินนะอย่าลืมกินข้าวนะทุกคน
มาเลย
เดี๋ยวนะครับเรียบร้อย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเอาไอ้ตัวแดงก่อนเลยอันดับแรก
อุ้ยจะตายว่ะ
โอ้ แดงจะตาย
โอ้ยโอ้โอ้
มันรีโหลดกระสุนช้าจังเลย
โอ้โอ้โอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยพี่โทนี่จะตายพี่โทนี่จะตาย
ไม่เป็นไรภาพมัน ได้
พี่โทนี่ถอยเลย
พี่หลบพี่หลบพี่หลบหลังกำแพง
เดี๋ยวเกิดฮัตเตอร์ช่วยก่อนทันนะพี่
มันล่อผมอยู่พี่เอาเลยจังหวะนี้
ไปแบมลุยลุยลุย
โอเค
อุ้ยวิ่งไม่ได้โอเคมาละ
เปิดตัวเฮ้ยอุ้ย
พี่โทนี่ถอยพี่
พี่ถอยแล้วพี่ถอยแล้วพี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
โอเคเดี๋ยวผมช่วยเองโอเคตายละ พี่
เฮ้ยอย่าพึ่งเตมันยังไม่หมด
พี่โทนี่ไป กินข้าวก่อนพี่
อู้พี่กินพริกพี่กินพริกอู้
โอ้ตี เอ้า ปืนกูหาย
อยู่บริเวณไฟคุณอยู่นี่
ทำอะไร
อู้กินพริกกินพริกกินพริกอู้
โอ้โหแม่งอยู่กับที่หน่อยดิ นี่ไงอัญมณีเก็บหน่อย
เดี๋ยวพี่
มันตายหมดหรือยังอ่ะ
ตายมาแล้วตายมาแล้ว
โอเค
เฮ้ยมันเอาหนังหมาป่าอัลฟาวะหนังหมาป่าอยู่ไหนวะนี่ไงเอ้าหนังหมาป่าอัลฟาไปแล้วหรือมีคนเอาไปแลกละ
แบบเพิ่งแรกเหมือนเมื่อกี้ได้ถุงยักษ์มา
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
Sorry
ไม่เป็นไรพี่ไม่รู้จะแลกอะไรละพี่ฟูหมดแล้วไงนี่
เออ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้า
อันนี้แต่ก็จริง
ไม่ได้โม้แต่ก็แบบพูดตามหน้างานนี่
เออ
นี่
เอ้ยไม้ไม่พอขอไม้หน่อยละกัน
โอเคค่ะ
นี่ไง อันเล็กๆมีใครเอาเลย
มาแท่นขุดเจาะน้ำมันวางตรงไหนอ่ะคือมันต้องวางใส่ใกล้ๆเลยเหรอ
ได้หมดพี่เอาใกล้ๆอ่ะ
ได้งั้นก็
ทำไงต่อวะ
อย่างงี้ปะอย่างงี้ปะแบม
เดี๋ยวทำกับข้าวให้
ทำกับข้าวหน่อยฟุกทำให้เยอะๆน้องเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเอาอันนี้ด้วยนะเอาค้อนย้ายของจัดระเบียบเต็นท์เด็กหน่อยเฮ้ยวันที่67แล้ว
นานอยู่นะเอ้ยแป๊บเดียวเองเนาะไม่ใช่นานดิ
เร็วอยู่นะเออนะ นานอยู่นะ
ไวไวเขาเรียกว่าไว
เฮ้ยแล้วมีบ่อปลาใกล้ๆเลยวะ
จริงดีจัดอะพี่
เฮ้ย ดีจัดเลยเราเนาะ
เฮ้ยอู้จัดอ่ะทำพ่
กลางคืนก็ตกปลาชิว
อครัวไม่ทำกับข้าวไม่อะไรเลยอ่ะเฮ้ยเกินไปปะ
ๆเออพ่อครัวทำกับข้าวอุ๊ยตรงนี้ตกปลาน่าจะดีวันนี้ได้ไวพี่โทนี่วันนี้ได้ไวเนี่ยเพราะมันน้ำวนเห็นไหม
เดี๋ยวนะ
ไหนอ๋ออ๋อ
เนี่ยสองทีได้เลยป่ะเดี๋ยวมันตก
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ปวดขี้ว่ะ
เนาะ
เฮ้ยเกินไปเปล่าร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยพี่จะทิ้งไปมันจะเป็นอะไรปะวะพี่ควรมีที่หลบภัยไหมคงไม่มีอะไรบุกปะพี่จะไป
เออเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วพี่ไม่น่าเป็นไรหรอก
เดี๋ยวมาแบบนึง
เบอร์รี่เอามาใส่อันนี้ได้
อืม
เป็นเชื้อเพลิงอะได้เท่าไฟอะเอ้ยได้เท่าไม้อะแต่ว่าต้องใส่เครื่องนะ
เบอร์รี่เหรอ
ใช่ พวกผลไม้อะไรเงี้ยได้แทนหมดเลยพี่
เอ้ยพริกเราจะเอามาทำกับข้าวเหรอพี่ว่าเราเอาไว้กิน
อยู่ก่อน
เอาไว้กินแยกดีกว่ามันทำกับข้าวไม่ได้อยู่แล้วด้วยมันทำได้แค่บางอย่างเอง
เฮ้ยเดี๋ยววางลวดหนามก่อน
อืมเอามาให้พอดี
มันชอบมาจากฝั่งไหนวะตอนมันไม่มาจากฝั่งต้นไม้แน่นอนต้นไม้นี้มันผ่านไม่ได้เนาะเพราะว่ามัน
มัน <coughs> มันมาจากทุกทิศเลยอ่ะพี่
โอเคงั้นก็
เฮ้ยแป๊บเดียวจะ100 วันแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอเอ้ยเช้าแล้วไปไปเลยปะล่ะบุกเลยปะ
ไปช่วยเด็กใช่ปะ
ช่วยเด็กเลย
ได้ดิไปดิ
จังหวะเนี้ย
ไปข้างบน
ไปตามนำนำนำ
พี่โทนี่พร้อมยัง
แป๊บนึงนะ
พี่โทนี่ไปไหน
ไปช่วยเด็กเลย วู้นี่ไงมีพริกอยู่บ้างก็ดีนะพี่ก็ได้กินสตาร์ทออก
โอเคฝนจะตกเลย
ใช่จริงๆมันมีบูทแพดสตาร์ทออกด้วยนะพี่เดี๋ยวเราค่อยซื้อก็ได้มาเลยพี่ระวังหมานะอ้อมหมามาโอเคใช่กระโดดขึ้นมาเลย
เดี๋ยว ลดละ โอเค
มาขึ้นมาก่อนนะ
แต่พี่ไม่มีปืนเลยอ่ะยิงเลยเดี๋ยวพี่ยืนดู
ค่ะ เอาไม่มีปืนเหรอ เอาพี่เอานี่
ไม่ มีกระสุนไหมเอ้ยไม่
หรือพี่จะเอาธนูไหม
พี่มีปืนแล้วแต่พี่ไม่มีกระสุนเลย
เอางั้นเอานี่
โอเคอย่างน้อยก็
โอเคหนึ่งสองสาม
ได้
ยิงเลยก็ได้
ยิงเลยปะ
ละได้ละ
ยิงละ
เอาเลยเอาเลย
ยิงเลย
อู้มีอย่างเยอะอ่ะเอ้ยมันตีพี่จากตรงนี้ได้ด้วยวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออพี่ต้องอยู่สูงสุดอะ
ยิงตัวเดียวกันก่อนไหม
ยิงไปเลยยิงไปเลย เฮ้ยพี่ป้อนสโตหมูมันแล้วมันน่าจะสลบแล้ว เฮ้ยพี่มี
เฮ้ย
อ้าว
กระสุนปืนไรเฟิลนี้อยู่นี่หวะ เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เอ้ยยิง
เฮ้ยได้หนังหมีแล้วน่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเรารีบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่วิ่งพี่วิ่ง
ตกแล้ว
วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว
มันวิ่งตามมาฟุก
ตายแล้ว
เฮ้ย
ลังแตกแล้วทีนี้
ทำไม
ตีเออ
โอเค กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ไป กลับก่อน
เอ
ไป้เร็ว
ย กูล่วงได้ไงวะกูงงมากเลย
เฮ้ยมันมาบุกด้วยอ่ะ
เอ้ยมาปากัดไฟอยู่ไหนกลับแล้วพี่กลับแล้วพี่วิ่งอย่างเดียวพี่วิ่งอย่างเดียวมองหน้าด้วยระวังกับดักระวังกับดัก
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้วิ่งอย่างเดียว เออ โอ้เอ้ยเออทำไมถึงเป็นอย่างนี้เอ้าทำไมโยนไฟฉายวะ
โอ้โหกูวิ่งเข้าป่ามาเอ้ยกับดักอยู่นี่ไอ้เหี้ยแล้วเลือดไม่มีต้องมาสู้กับพวกนี้อีกอะจะบ้าพี่ถึงจะถึงบ้านแล้วพี่กินพริกมา
โอ้ จริง
โอ้โหแม่งโอ้โหมารอนะโอ้โหมันมาต้อนรับเลยแหละ
มันมาต้อนรับเลยด้วยกระสุนอะไรวะเมื่อกี้ อุ้ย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 พี่ตายเดี๋ยวพี่ครบเลือดก่อนเอ้าโดนหมาป่ากัดโอ้โหอยู่หลังบ้านฟุกมาชุบได้นะไอ้เหี้ยหมาป่าอัลฟาแม่งตามมากัดพี่
ไม่คณาบอดี้เลยว่ะ
เฮ้ยไปขนาดแฮนเปล่า
ไหนอะโทนี่อยู่ตรงไหน
อยู่หลังต้นไม้ใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวไปช่วยพี่โทนี่เดี๋ยวเราจัดการเองไอ้พวกเนี้ยมันกระโจนกระจอก
โดนกระจอกแบมชุบหน่อยแบม เฮ้ย91แล้ว โอเค
เจมุมบัก
เอ๊ะ
ไหนไอ้เหี้ยเหลือปะ
มาร์ค
มาดิ
โอเค
มาดิ
โอเค
หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
ยังอีกตัว
เอาหมดยัง
เฮ้ยครับที่ทำกระสุนได้ละถึงเวลาละ
เฮ้ยเด็กจะรอดอยู่แล้วอะเมื่อกี้ไปช่วยเด็กไหม
ใช่ใช่
ไปไหมพี่เฮ้ยมันจะทันไหม
เฮ้ยพวกนี้เราเก็บไว้ตรงนี้เหรอเออได้ได้ได้
ได้ครับได้หมดอะตรงไหนกันเนี่ย
ไม่มันอยู่ใกล้ชั้นไปไงว่านะ
อ๋อใกล้ฉัน
มันเปลืองที่วางของแต่ไม่เป็นไร
อุ้ยอาหารจะหมดว่ะ
เออทำอาหารก่อนก็ได้เอ้ยแต่ว่ามันไม่
อุ้ยแบบมาจะถึง
มีอะไรแล้วนี่หมายถึง
มันไม่มีอะไรคืออะไร
ที่หน้าบ้านเด็กอ่ะเดี๋ยวฟุกทำอาหารพี่กับแบมไปเอาเด็กกลับมาก็ได้
เอาได้
ได้เหลือหมีตัวหนึ่งมั้ง
ไม่นะหรือเหลือเหรอ
หรอเหมือนจะเห็นเหลือหมีอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้
รู้ว่ะ โอ้แต่ฝนตกว่ะไม่เอาดีกว่าไม่ออกไปหรอกฝนแม่งตก
เอาแบมถึงแล้วน่ะ
เอองั้นเดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึงอ๋อแต่ถ้าไปถ้ามันเปิดกล่องได้ทุกคนใช่ไหมล่ะ
โอเคเดี๋ยวแบม ใช่
เออเดี๋ยวให้ไปด้วยก็ได้หรือยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันจะอีก1 นาทีเองนะมันจะมืดแล้วอะ
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ได้ไหมนะพี่
แบมฆ่าหมีไว้หน่อย
หมีตายแล้ว
โอเค
คืนนี้ไม่กลับบ้านนะค้างข้างนอก
เย้
อื
เฮ้ย
มทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เป็นอย่างนั้นไปไง
เราต้องช่วยเด็กให้ได้นะตามช่วยเด็กยัง
ยังรอพี่โทนี่มาช่วย
เฮ้ย
เดี๋ยวเช้าค่อยไปฟุก
ได้พี่เดี๋ยวเราทำอาหารนะ
ข้างนอกรั้วบ้านกันนะ
เฮ้ย
อุ้ย 99วันแล้ว
เฮ้ย มันมาจ้องอะไรอ่ะ
วาย
มันอยากได้เด็กหรือเปล่า
วายฟุกไว้นี่ก็ได้ฟุก
เฮ้ย มันอยากมีเด็กบ้างไง
เฮ้ยไปยังเนี่ยอันนี้คือเช้าเหรอ
กวางหิวเหรอ
ใช่ครับ
ปะ
โอเคเราไปเลยก็ได้พี่
เฮ้ยค้นพบคืออะไรวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมีกล่องมันชี้ไปทางโน้นอะแต่ไม่เป็นไรไปเอาเด็กก่อน อุ้ยกับดักกับดักเอ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยโทษพี่จะมาเก็บถ่าน
แบมอยู่ข้างในเหรอ
เฮ้ยหนังหมี
มันน่าจะอ๋อไอ้นี่แน่เมื่อกี้ไอ้นี่แน่เลยตอนที่เราฆ่าแล้วกุญแจมัน drop ตรงนี้
เฮ้ยต้องรีบกลับเหรอ
ใช่
ยังก็รีบมาเปิดกล่องก่อน
โอ้อยู่ไกลจังอะ
ด้านยมนีว่ะไป
น่าจะไม่ทันแล้วอะกลับบ้านอะ
กลับบ้านเลย
ไม่โหจะถึงแล้วเนี่ยคืนนี้เรานอนข้างนอกบ้านกันก่อนไหมอุ้ยเอ้าโดนกับดัก
ที่เดียวกันกับพี่เลย
ตายแน่
ไปแอบไปหาที่แอบกันก่อนไหมล่ะไปหาที่อยู่กันไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
กลับทันเหรอ
ไม่ทันก็ต้องทัน
เขายังไม่ได้เอาของเลยกลับก็ได้กลับก็ได้
ไม่แต่เขาจะนี่ไงกบต้องการอาหาร
นี่ไง
กลับก็ได้
ไปกลับ
เขา จะอยู่กลางป่าเอ้ยมาดิมาอยู่ตรงแบมก็ได้นะเนี่ย
ไหนอ่ะนี่หรอตรง
มาหามารวมตรงเขาแล้วก็ปีนเชือกไว้ไม่ตายหรอก
ไหนปีนเชือกคืออะไรเอ้ยแต่พี่กลับดีกว่าพี่หิว
อุ้ยอุ้ย แบมวิ่งอย่างเดียวแบม
ไปเลยฟุกไปเลย เขามีที่อยู่แต่ไงอยู่ที่ตรงนี้ดิ
เฮ้ยทำไมไหวคุณหิวอ่ะถึงบ้านพอดีว่ะ
ไหวปะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยนางหมีเอาออกไกลๆกองไฟก่อนเลยโอ้โหเอาอีกแล้ว
โอ้โหไอเด็กดี
เฮ้ย ไอเด็กดีแบมเราต้องไปเอาที่ย้ายของมา
อ๋อได้ครับทำไมพี่ทำลงกองไฟเหรอ
ไม่เด็กมันมาไม่
ฮะไม่ใช่เด็กมันมากางเต็นท์
เอ้าไอเด็กเวร
ไอเด็กเวร
มันมากางเต็นท์อะไรตรง
นี่อ๋อแบมอยู่ที่ทำแบมอยู่ที่ทำค้อนอยู่
เอ้ยเดี๋ยวพี่อยากไปดูว่าทำไงอ่ะแป๊บนึงนะ
ได้มาเลย
โอ้ถ้าเกิดเนื้อสามอันมันก็ไม่คุ้มอะดิเนาะ
เอ้า หันผิดฝั่งไอ้เหี้ย